โอ้ตลอดทางเลย ขึ้นดอยหลวงเชียงดาวโอ้อยากเข้าไปเที่ยวเหมือนกันนะ ดอยหลวงเชียงดาวลงเนินมาเห็นแบบนี้ โอ้โหโคตรสวยเลย ดูดิ แสงพระอาทิตย์ตกขอบฟ้าข้างหลังเห็นปะ นี่เราจะพาทุกคนนะครับไป มุมลับเชียงดาวนะเดี๋ยวเราติดตามเราจะไปตรงไหนมุมลับเชียงดาวตรงนี้ก็ ต้องบอกว่าตามรอยพี่ๆเขามานะครับ เดี๋ยวจะสวยขนาดไหนไปครับ นี่เส้นทางเรากำลังจะไปเชียงดาวกันนะครับโค้งค่อนข้างเยอะเลย โค้งตลอดทางเลย ขึ้นดอยหลวงเชียงดาว ศูนย์ฝึกช้างเชียงดาว โอ้ อยากเข้าไปเที่ยวเหมือนกันนะโอ้สวย กำลังลัดเลาะเขาเหมือนขึ้นเขาตลอดอะเลยว่ะ โอ้ ขาขึ้นไปไม่จดเลย นี่แหละเขาดอยหลวงเชียงดาวอ่ะ มีหมอกมาเกาะด้วยเห็นไหมล่ะใช่นี่แหละภูเขาดอยหลวงเชียงดาว นี่แหละอันนี้แหละแต่เราอยู่ข้างล่างอยู่เราเห็นไม่ชัดดอยหลวงเชียงดาวลงเนินมาเห็นแบบนี้ โอ้โหโคตรสวยเลย ไม่เหมือนเลยโอ้โหจะสวยมากเลยอ่ะ ใหญ่แล้วมีเมฆบังให้ด้วยไงมีเมฆเกาะบนภูเขาเลยเลยดูสวยเลย ขนาดตอนนี้ยังแบบเกือบเที่ยงแล้วนะครับเนี่ย11 โมง ถ้ำเชียงดาวนี่ไง เขาด้านหลังดอยหลวงเชียงดาวนี่ เขียวสวยมากเลย ถึงแล้วนะครับนี่ ที่เรามาวันนี้ก็คือ มุมลับเชียงดาว และที่นี่นะครับก็คือมุมลับเชียงดาวนะครับพวกเรามา ถ่ายรูปกันแล้วนี่ ADV 350ของเราจังหวัดระยอง ด้านหลังก็คือ ดอยหลวงเชียงดาวนะครับเป็นภูเขาดอยหลวงเชียงดาว
ที่นี่ร้านกาแฟชื่อว่า ชงเองนะ ตั้งอยู่กับวิวของธรรมชาติ ดอยหลวงเชียงดาวอ่ะ ก็จะมีทั้งห้องแอร์แล้วก็โซนด้านนอก มี อะไรนะหนึ่งใต้ต้นลำไยก็ได้นะ
ต้นลำไย
ไม่ได้แดดร้อนแต่ว่าลมเย็นดีนะ แต่ก็นานๆก็ไม่ไหวนะ
เข้าซอยนี้ หักโค้งหักศอก
ขับออกไป
หลังจากตอนนี้ผมก็แวะเติมน้ำมัน ตรงเส้นถนนใหญ่ข้างล่างแล้วก็เลี้ยวยูเทิร์นขึ้นมาแล้วผ่านโรงเรียนบ้านป่าบงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขับขึ้นไปอีกประมาณจับไปจุดแรกก่อนไปที่วัดอะไรนะ วัดจอมคีรีก่อนนะครับ อีกประมาณ6 นาทีก็ถึงละวัดจอมคีรีหลังจากถึงวัดจอมคีรีแล้วก็เราต้อง ไปที่โรงเรียนสันป่าเกี๊ยะนะครับ แล้วก็จับอีกทีถึงห้องพัก วันนี้เราจะไปม่อนวิวสันป่าเกี๊ยะกันนะครับ ระหว่างทางเข้ามานี่เราก็เหมือนเราเข้ามาใกล้ เขาดอยหลวงเลยครับขับสบายเป็นทาง ลาดยางสลับคอนกรีตหมดแล้วครับ
คุณมาถึงแล้ว
อันนี้เราออกมาจากวัดจอมคีรีนะครับจับไปที่โรงเรียนสันป่าเกี๊ยะต่อใช้เวลาเดินทางถนนนี่ก็ประมาณอีก51 นาทีครับ ก็ถึงประมาณบ่ายโมง45 นาที ขึ้นเขาแล้วนะครับนี่เส้นทางสันป่าเกี๊ยะ22 กิโลนะตรงนี้เราไปทางนี้เลยนะครับ เราจะใช้เวลาอีก46 นาทีนะครับ หลังจากเลี้ยวมาตรง22 โลไปสันป่าเกี๊ยะเนี่ย ทางคดเคี้ยวตลอดทางเลยแบบนี้ตลอดเลยนะครับเลาะสันเขาตลอดแบบนี้เลย ดูดิในจอเนี่ยเห็นมั้ยนี่เรามาถึงเราเสียค่าบริการก่อนนะครับ
เท่าไหร่คะ
90 บาท ค่ารถ30 บาท ค่าคน30 บาท2 คนก็60บวกรถอีกก็90 บาทพอดีครับ เส้นทางก็นี่แหละครับดีนะที่ฝนไม่ตก ทางขับสบายครับแค่ขึ้นเนินเฉยๆมันโค้งตลอดแค่นั้นแหละ ขับง่ายสบายมาก รถเก๋งนี่ก็ขึ้นได้สบายเลย ทางดีมากนะสันป่าเกี๊ยะ แต่ เดี๋ยวนี้ก็ทำทางดีหมดแล้ว เป็นทางหินลอยแล้วนะ เขาเอาหินคุกเนี่ยมาลงเป็น วงทางไงขับง่ายเนี่ย ใช่หรอก ก็ถ้าฝนตกก็ลื่นอ่ะ นี่ฝนไม่ตก หมดทางดินแล้วครับก็จะเป็นคอนกรีตต่อแล้ว ก็ดินต่ออยู่แล้วแหละเชื่อดินี่ไง บอกแล้วอย่าเพิ่งดีใจ โอ้ยแต่ก็ปาดถือว่าให้ดีมากเลยนะ อ๋อดินมันเลอะ อ้าวเจอวัวอีกแล้ว วัว เข้าสู่ตำบลแม่นะแล้ว เจอน้องวัวน้องไก่ วัว รถคันนี้ละปาดให้เราเนี่ย โอ้ยของอบจเลย อบจเชียงใหม่เลยชาวบ้านเขาอยู่กันนี่ มีไฟฟ้าถึงแล้วเนี่ย เฮ้ย
เหมือนเขาทำกันเยอะนะ
อันนี้คืออะไรวะ
อะไร
ที่อะไรเนี่ยทำไมสวยเงี้ย เนี่ยเขากำลังทำรางน้ำไผ่เนี่ย สวย
เหมือนเราข้ามภูเขามาเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงถนนคอนกรีตแล้วครับสบายแล้ว ไม่รู้ยาวหรือเปล่าต้องไปดูข้างหน้าอีก แต่น่าจะเป็นคอนกรีตสายเก่าแล้วนะ
หน้าเริ่มเย็นอ่ะ
ขึ้นเริ่มสูงแล้วเริ่มเย็นๆแล้ว
เออ อ้าวหมดแล้ว
ไม้อะไรไม้ยูคาหรือเปล่าวะ
เออเออเออเหมือนไม้ภูเขานะ
ใช่เนี่ยสันป่าเกี๊ยะไป2 โล จะถึงละอีก 1.4 ก็ถึงละ ส่วนลุงเนียนละ ตรงนี้อะไรเอ่ย บ๊ายบาย <laughs> 3 นาทีถึงแล้วครับ
อากาศเย็นๆสบายๆ
เหรอ ที่มาเนี่ย
ใช่เห็นไหมน่ะที่รถเก๋งจอดอ่ะอันนั้นก็คือ
กางเต็นท์ได้
ใช่ตรงนั้นกางเต็นท์ได้
แล้วเราหันหน้าไปนี่เหรอ
ใช่ชมวิวอันนี้หมดเลย
ถึงแล้วเหรอ
ไปจอดตรงนู้นไปจอดตรงนู้นก่อน
ไหน
นู่นข้างหน้า
ครับผมตอนนี้ผมก็ ถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วห้องพักของเราก็มีชื่อว่าม่อนวิวสันป่าเกี๊ยะอยู่บนบ้านสันป่าเกี๊ยะนะครับบนยอดเขานี่ ที่เราจองไว้ก็จะเป็นบ้านสามเหลี่ยม หลังข้างล่างสุดนะครับเดี๋ยวเราขนของแล้วเดินไปที่นี่ก็จะมีรูปแบบหลายห้องพักมากนะก็เลือกนะ มีบ้านไม้ไผ่มีบ้านสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยครับพักก็คืนละ 2,800 นะครับ มีอาหารเช้าเย็น สั่งหมูกระทะได้ ในกรณีเราอยากเปลี่ยน จากอาหารเย็นเป็นหมูกระทะก็เพิ่มอีก300 บาท ไปเดี๋ยวผมขอขนของไปแป๊บนึงหัวใจหน่อยหัวใจ เฮ้ <laughs> ขอบคุณ และนี่ก็เป็นวิวที่ห้องผม นอนแล้วก็มองออกไปเห็นวิว เขาหลวงเชียงดาวนะครับ เปิดประตูมาเจอภูเขาแบบนี้เลยครับ สุดยอดบรรยากาศ ตรงนี้คือบ้านสามเหลี่ยมห้องที่3นะครับ วิวก็จะเห็นเต็มๆแบบนี้เลยครับ แต่พี่มีเบียร์ใช่ปะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว ข้างบนม่อนสันป่าเกี๊ยะดูดิ ก็จะเห็นวิวประมาณ360องศา แต่วิวนี้จะเป็นหลังดอยหลวงเชียงดาวนี่ มีพระอาทิตย์ตกตรงนี้นี่แอม มา 4:30 หิวข้าวครับ สั่งข้าวมากินก่อนชามหนึ่งเดี๋ยวคืนนี้จะทานหมูกระทะกัน บรรยากาศเขาหน้าห้องเลย สุดยอดครับ โรงเรียนเหรอ ไม่ใช่เหรอ
โรงเรียน
จุดนี้จะเป็นจุด ชมวิว ถ่ายรูปหลังพระอาทิตย์ตกนะครับ อากาศค่อนข้างหนาวเลย ผมน่าจะ20ได้นะ หนาวอีก ดูดิ แสงพระอาทิตย์ตกขอบฟ้าข้างหลังเห็นปะ น่าจะเป็นอำเภอฝางแหละ ไกลๆนู่นน่ะ นี่เขานี่โคตรสวยเลย บ๊ายบาย เด็กๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่ <laughs> วันนี้เรา ทานหมูกระทะกันครับ ชุดเท่าไหร่ไม่รู้
เพิ่มเงิน300อ่ะจากที่เราเช่าเขาสุด
อ๋อ ก็ เพิ่มเงิน 300 จากที่เราทานอาหาร
ห้อง ใช่
ที่ทางห้องพักจัดเตรียมเนาะ
ใช่
ก็บรรยากาศมันต้องหมูกระทะดูดิ
อืม
มาเริ่มเลย วันนี้ก็ทานหมูกระทะ อร่อยมาก น้ำจิ้มมี2แบบดีเลย มานั่งชิวๆครับหน้าห้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่า ข้างหน้าเรามีหมอกไหม แต่ข้างบนนี้หนาวนะ
หนาวมาก
เย็นเลย ต้องใส่เสื้อขับรถแล้ว โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยเนาะหนาวเย็นสบาย เสิร์ฟด้วย อาหารเช้า แล้วก็ชุดดริปกาแฟ ให้พวกเราแบบนี้นะครับ แล้วก็เรามานั่ง ชมบรรยากาศเช้าอากาศเย็นๆหนาวๆ ที่นี่ก็หมู่บ้านสันป่าเกี๊ยะนะครับน่าจะอยู่ ระดับหนึ่งเลยห้องพักม่อนวิวสันป่าเกี๊ยะ ห้องพักก็ประมาณ 2,800 บาทครับ ที่ผมนอนเนี่ยนะเป็นบ้านสามเหลี่ยมแต่มีหลายราคานะครับ มีหลายบ้านมีหลายแบบ ก็ลองมาเลือกดูเอา สำหรับบรรยากาศเช้านี้ผมก็ต้อง ลาเพื่อนๆกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้อง ลงไป เชียงใหม่เดี๋ยวเราจะขึ้นม่อนแจ่มกันอีก1วันนะครับ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศที่นี่นะครับม่อนวิวสันป่าเกี๊ยะโอ้โหเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวเมฆก็จะมาจับแบบนี้ครับอากาศนี่เย็นทั้งคืนเลยนะครับ เส้นทางก็ขึ้นมาได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถเก๋งรถอะไรก็ เพราะว่าทางราชการเขาได้ปาด เรียบร้อยแล้วเอาหินคุกมาลงแล้วดูแลตลอดครับที่นี่ จะติดเรื่องสัญญาณนะอ่อนๆนิดนึงครับ AIS อย่างอื่นก็ไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้ครับม่อนวิวสันป่าเกี๊ยะที่นี่ เชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ